มาบอลเกงกีขั้นซุปเปอร์มาเลย พลังของทุกคน อี เค อืมซุปเปอร์ไซยาบูด้วย หมัดไคโอสิบเท่า เย่สิบเท่าไปเลยโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการอ่าแบบเนี้ยโดนเต็มเต็ม พลังคลื่นเป่าสถาน ฟ้า เต็มเต็มอืมอ่ากดนี่ครับ ulti อืมโอ้โหเอฟเฟกต์สวยมากนะครับทุกคน พลังคลื่นเป่าสถาน ฟ้า เต็มเต็ม สวัสดีครับเหล่านักรบ Z ทั้งหลายและก็มาถึงวันที่พวกเรารอคอยกับตำนานซีรีส์เกม Budokai tenkaichi ที่กลับมาให้เราได้เล่นกันอีกครั้งกับภาคใหม่นั่นก็คือเกม Dragon Ball Sparking Zero นั่นเองครับแม่ผมซื้อแบบ Ultimate Edition มาเลยนะเนี่ยอย่ามาดูถูกกันนะ เอาไปกินซะอย่า อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอือหืออะไรไปคาคารัตเอาแต่ต้องรับอยู่ฝ่ายเดียวเลย มาดิ
やっとやる気を出したか。
เออกระโดดใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ อ๋ออันนี้คือชาร์จ แอล บี อ๋อ แอล บี กระโดดนะฮะอันนี้เพิ่งมาเล่นเลยเนี่ยแล้วก็กด แอล บี เดี๋ยวนะ แอล บี วิชาเหินฟ้า อ๋อโอเค
込むだけじゃ俺には勝てんぞ。
เอาละพวกเขาใส่เอาชนะฉันได้หรอก แอล บี ลอยตัว แล้วก็ แอล ที แล้วก็กด อาร์ ที กดเพื่อใช้ Dragon Dash อาร์ ที ใช่ไหมกด อ๋อโอเค
さっさと本気を出すんだな。
ดูดิเอาจริงสักที เก้าอ๋อนี่เก้าคือ Dash และระยะสั้นเมื่ออยู่ในระยะไกลเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ มั่นใช้เกจครั้งนี้ อ๋ออย่างนี้เหรอ
さあ、思いっきり打ってこい。
เอาโจมตีเข้ามาเต็มที่เลยปึ๊บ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 อืม กดปุ่มค้างเพื่อโจมตีจู่โจมสแมัช อืม ใช่ไหมกดปุ่มค้างเนี่ย อ๋อโอเคท่านี้แล้วก็ x y x y โอเค
やるな。
ก็กด Y ฮะยิงกระสุนปุ๊บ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  ก็กดค้าง อืมแล้วก็อันนี้คือกดชาร์จโอ้โหเอฟเฟกต์สวยมาก กดปุ่ม อาร์ บี ค้างเพื่อตั้งการ์ด
さっさとかかってこい、カカロット。
โอเค เอาตั้งการ์ดเนี่ย อุ้ย กรอบยังหรอก โอ้ย อ่ะการ์ดละ นี่ไง parry แล้วกด R กด อาร์ เอส กดจังหวะที่ กด อาร์ เอส เหรอ เป็นการโจมตีโต้กลับ เหรอ นี่อ๋อโอเค
どうした
ไปเลยสู้สุดตัวต้องเข้ามาเลย
貴様の全力をぶつけてこい。
กดปุ่มค้างจนเต็ม อ๋อ อ๋อ
時間だ。
หมดเวลาละ
俺は帰るぞ。
ฉันกลับก่อนละ
なんだよvegeta。
อะไรเล่าเบจิต้าเธอยังไม่หนำใจเลยนะ
オラまだやり足んねえぞ。
今ブルマのところにウィスが来ておる。
ตอนนี้ วิสมาหาบรูมา
用事が済んで帰る前に特訓の約束を取り付けんといかんからな。
ก่อนที่ไปนัดวันสุดพิเศษกับเขาก่อนที่เขาจะเสร็จธุระกลับไป ฮะพี่กองฉันก็อยากฝึกวิชาพิเศษบ้างเหมือนกันน่ะ โอเค โอ้โหสนุกมาก โอ้โหเพลงมาครับ โอเคขออนุญาตตัดนะครับเดี๋ยวลิขสิทธิ์ Dragon Ball Sparking Zero อู้ตื่นเต้นจังเลยนะเนี่ย เอาละ อะไรเนี่ย ทำความปรารถนาของวิทย์ให้สำเร็จ ยินดีด้วยที่คุณเคนนั้นวิธีการเล่นได้แล้วนอกจากนี้ Dragon Ball Sparking Zero ยังมีแอคชั่นสามมิติที่น่าตื่นเต้น ตื่นใจไอ้น่าตื่นตาตื่นใจให้เล่นอีกมากมาย สามารถไปยังฝึกวิชาขั้นซุปเปอร์ได้จากต่อสู้ฝึกฝนในเมนูหลักซึ่งคุณจะได้เรียนรู้กติกาการต่อสู้หลากหลายรูปแบบและเรียนรู้แอคชั่นต่างๆจากตัวละครและการเล่นจริงอ๋อโอเคครับ
よう。
โย เอ่อต่อสู้ในเรื่องต่อสู้แบบกำหนดเองไหม เอ้ยมันมีต่อสู้ฝึกกับฝึกซ้อมด้วยฮะ เออโอ้ยกระตุกอยู่เนี่ย <laughs> คุณพ่อกลับมาเหมือนกันนะครับ
お父さんも来たんですね。
ฝึกวิชาขั้นซุปเปอร์ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปศึกจินเจ้ายุทธภพเลยดีกว่านะครับอ่า
天下一武道会が始まりました。
เอาแบบธรรมดาแล้วกันเนาะ
最強の武道家は誰だ？
มีแค่ตัวละคร goku แล้วแหละ <laughs> โอเคไปกันแล้วไม่เป็นไรฮะ ว่ามาเล่นกันสนุกๆนะครับสำหรับเกมนี้โอ้เจอราดิสว่ะ โอเคเอาเรื่องเอาล่ะคู่ต่อสู้แรกจะต้องเป็นตาตึงใจในสองคนนี้แน่
さあ、記念すべき最初の対戦カードはこちら。
อ่า เต้นเหมือนในภาพโบลี่เนี่ยเป็นการ warm up นะฮะ
よし、
ดีละ
全力でオラとやろうぜ。
เอามาเลยกับฉันเต็มกำลังเลย พี่ชาย goku ฮะลาดิส
戦闘民族サイヤ人をなめるなよ。
อย่ามาดูถูกชาวไซย่าชนเผ่านักรบนะ ก็มาเลยครับ
大変お待たせしました。
มาหัวไป เฮ้ย
天下一武道会の
อือหือ
開始。
เดี๋ยวแค่เดี๋ยววะ อ่ะเฮ้ยเตะไปไหนเลย นี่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 อืมอืมอืมเฮ้ย เฮ้ยเอามามา โอ้โหอะไรวะอ่ะ นี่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 อืม อืมอืมอืม เฮ้ย เฮ้ย
着々と時間は過ぎております。
อ่ะ โอ้ย อืมตีตี โอ้มาเลยอืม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 ตีอืมอืมอ่าชาร์จ อ้าวริงเอาเลยใครออกอ่ะอ้าวเราชนะเฉย
悪人じゃなきゃ
ถ้าไม่ใช่คนชั่ว
いい修行相手になれたんによ。
ก็จะเป็นคู่ต่อสู้ที่พอเหมาะพอดีนะ โอเค ชนะแบบงงๆลิงเอาเฉย <laughs> โอ้แต่ว่าสนุกมากเกมนี้ สมการรอคอย โอเคถัดไปเลยครับ เพราะเราชิงชนะเลิศเฮ้ยลองชนะเลิศดิ เจอกับไอ้เจ้าโดโดเรีย
ここまでやってまいりました。
มาถึงตอนนี้แล้ว
準決勝
รอบรองชนะเลิศเริ่มได้
スタートです。
ตาสตาร์ตเดสมา อืม
よし、
ดีแล้วกลับมาดูกับฉันเต็มกำลังเลย
全力でオラとやろうぜ。
มาโดโดเรียฮะ อย่ามาดูถูกข้าละสิ
どうやら殺されてみたいだな。
อยากถูกฆ่าละสิ
大変お待たせしました。
เฮ้ยมาดิติ๊ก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 อืมอืม
天下一武道会の開始です。
อืม มากดเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะกดสำหรับเปลี่ยนร่างไงเนี่ยเฮ้ย นี่ไงขึ้นเอาครับ
華麗に。
เอาลิงเอาเหมือนกัน
悪人じゃなきゃ
<laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้โชว์อะไรเลยโธ่
いい修行相手になれたんによ。
เออ แปลกแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปศึกเซลเกมน่าจะไม่มีลิงเอา เย้ไป รอบชิงชนะเลิศโอ้เจอกับซาบอนฮะ ไม่ต้องห่วงฮะผมแฟนดราก้อนบอลรู้จักเก็บทุกตัว
さあ、お待ちかねの決勝戦です。
มา อยากไปไปซุปเปอร์ไซย่าแล้วอะ
よし、
โอเคประโยคเดิมฮะขอไม่พลาดแล้วกัน
全力でオラとやろうぜ。
雑魚に構っている暇はない。
ไม่มีเวลาว่างมายุ่งกับไอ้กระจอกหรอกอ้าวว่าใครกระจอกฮะไอ้ซาบอน
大変お待たせしました。
เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไร
天下一武道会の
โอเคอันนี้คือการ
開始です。華麗に技を決めていく。
จะไปไหนติ๊ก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 อืมอืมอืมมาช้ากัน เอ๊ะ เฮ้ย ติ๊ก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 อืมอืม โอเคซุปเปอร์ไซย่าครับ มา เฮีย
待たせたな。
โอ้ที่รอนะ อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไง อ่ะ เฮ้ยโดนวะไม่โดน อ่ะ
着々と時間は過ぎております。
ดากอนแบส เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดากอนแบสมาบูสเลย
得意技が炸裂。
เฮ้ยอะไรวะ
こっちだ。
นี่ มา อืมอืมอืม
無駄だ。
มูนาน่ามูนาน่าใช่ไหมมูนาน่าอืม อืมลิงเอามะ มาช้าเลยกัน อย่า โอ้ยยา
全開でいくぞ。
อะไรวะเฮ้ย
眠っている力を呼び覚ましたようです。
นี่ไงบอกได้มาหมูกระแบด เฮ้ยนี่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 
しっかりと防御した。見せ場は与えないということか。
มา
こっちだ。
まだまだ。
เอ้าลิงเอา <laughs> มา
ほらだって
ฉันเอง
あの頃とは比べ物になんねえぐれ強くなってんだぜ。
ก็แก่ขึ้นมากเป็นคนละคนกับสมัยนั้นเลยละ โอเค หนึ่งพันสี่นี่
優勝はこの方だ。
อ่าชนะเลิศในครั้งนี้ครับ
盛大な拍手をお送りください。
โอเค โอ้ได้เท่าไหร่วะหนึ่งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสนหกหมื่นฮะ ส่วน goku วัยเด็กอ๋อปลดล็อกแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวเราเล่น vegeta บ้างดีกว่าไหม
よりすぐりの猛者たちが集まっていますよ。
เซลเกมเอ้ยลองเซลเกมดิ
強さに自信のある者はどんどん参加してほしい。セルゲームの始まりだ。
เสียงอะไรตั้งหนาวะ ตอนนี้เรายังเล่นได้แค่ goku อยู่เนาะ อืมโอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่น goku ไปก่อนแล้วกัน ผมว่าเป็นวันแรกนะที่ได้เล่นนะฮะ ไม่เป็นไรตัวละครออเดิร์ฟ โอ้ trunks วัยเด็กเฮ้ย โอเค
皆さんご注目、だいいっかい戦が開始します。
อ่ะ เซลเกมฮะด่าเซลเกม มา
なあ、
นี่นายช่วยไปคู่บอลเราให้ฉันหน่อยได้ไหม
ちょっとだけ手合わせしてくんねえかな。なあ。へへー、かっこいいとこ見せちゃうもんね。
ผมจะแสดงให้เห็นความเท่ของผมเองเอาจัดมาเลยครับ
全世界注目の
นี่เซลเกมเหรอเซลเกม
地球の命運をかけた戦いが始まります。
อืมมาชาร์จ เฮ้ยอะไรเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
そらそら。
โอ้โห
まだまだ。
เอาอาดาบาดาเฮ้ย
い
ตบมา
や。
เฮ้ยโอ้โหหลบไปได้ เฮ้ยนี่ไง อ่ะเอาไงไง นี่จับเลย ไปไกลๆอ่าวิชาเคลื่อนย้ายได้ตาเฮ้ยนี่ไง
さて、
อืมอืม
ここからどう転ぶか。
อืม มา
全開でいくぞ。
มาบอลเก่งกีขั้นซุปเปอร์มาเลย
ようやく本気を出したか。
พลังของทุกคน อีเค
随分効いているようだな。
อืมซุปเปอร์ไซยาบูด้วย
心配足りねえ。
หมัดไคโอสิบเท่า
にじゅう
เย่สิบเท่าไปเลยโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการ <laughs> มาดิ อ่ะเอาดราก้อนเบิร์ดไปก่อนแล้วกัน
はい、入れ直さねえと。
อ่ะโอ้แต่ครับ ปิ้วโดนเต็มเต็มมาดิ
こいつを避けられるか。
おめえの戦い
ฉันจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากวิธีการสอนสู้ของนายนะเรียบร้อย
勉強になったぞ。
วู้
おめえとやっと
สู้กับนายเนี่ย
自分の足んねえとこ見えてくんな。
ได้เลยว่าตัวเองยังขาดอะไรไปนะ โอเคเชื่อต่อคอมโบได้ห้าสิบครั้งเลยเหรอ โอ้สุดยอดสมการรอคอยจริงๆครับเกมนี้ ซึ่งผมก็ได้เล่นก่อนสามวันนะครับผมเกมนี้ก็จะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการจริงๆก็วันที่สิบเอ็ดนะฮะ คือเปิดให้บริการแล้วแหละ เปิดให้วางจำหน่ายนะฮะเออแต่ผมซื้อแบบ Ultimate Edition เป็น Pre-order ก็เลยได้เล่นก่อนสามวันอ้าวเจอวิดีโอครับ มาเลย
試合数も残りわずかとなってまいりました。
นี่อยากเป็นร่างบูมากเลยเนี่ย
準決勝を開始します。
อ่ะวิดีโอลูกสะใภ้มา
おめえが組手してくれんか。
ไปคู่ต่อสู้ให้ฉันเหรอพี่เดล
<laughs>
<laughs> อย่าสู้กับคุณใจจะขาดอยู่แล้วค่ะ
あなたと戦うのが楽しみで仕方なかったの。
อ้าวมาเลยครับลูกสะใภ้
全世界注目のセルゲーム、地球の命運をかけた戦いが始まります。
มาดิ ลูกสะใภ้ อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยัดเท่มาโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบิร์ดอย่าเพิ่งเบิร์ดอ่ะวุบก่อนเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันวะนี่ไงนี่นี่มาดิอืมอืมอืมอุ้ยอะไรวะ
さて、ここからどう転
นี่
ぶか。
อ่ะซุปเปอร์ไซยาก็อตเลยมาพลังผมแดงซุปเปอร์ไซยาก็อตอืมโอ้ยยัดเท่ยังเท่เท่กว่าร่างบูอีกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมาดิมาคนธรรมดาจะมาสู้กับร่างก็อตแต่เป็นไปไม่ได้มาพลังขึ้นเต่าก็อตเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอืมอืมอ่า ultimate เลยครับ
いいですわ。
มา
まだ上に行けん。
ยัง ยังขึ้นสูงได้อีกพลังขึ้นเตาสถานฟ้าโดนปะวะ
こっちに来ないでくれ。
ไม่โดนโถ่เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ๋อเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
全開で行くぞ。
ようやく本気を出したが。
อ่าแบบเนี้ยโดนเต็มเต็มพลังขึ้นเตาสถานฟ้า
随分効いているようだ。
เต็มเต็มอืมเรียบร้อยปิดสวยครับอ่ะ
なんだ？
อะไรกันอยากดูพลังของก๊อตไม่ใช่เหรอ
ゴッドのパワー持てんじゃなかったか？
<laughs> เอาละชนะการต่อสู้ห้าครั้งติดเย้เอาละเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับแมตช์ต่อไปต่อไปก็จะเป็นซุปเปอร์ไซยาบูแล้วโอ้เจอกับเซลเหรอได้เลยเจ้าของเจ้าของอะไรนะเซลเกม
待っていたぞ。
ฉันรออยู่นานเลย
私を満足させてくれるのはどっちだ。
อ่ะเซลเหรออืม
よし、
ดีละอย่าไปเลยกับใช้ให้เต็มกำลังเลยโอ้เซลล่างสุดยอดเลยนะมา
全力でオラとやろうぜ。
私の退屈しのぎに付き合ってくれ。
มาเป็นเพื่อนเล่นแก้เบื่อให้ฉันหน่อย จัดมาดิครับ
全世界注目のセルゲーム、地球の命運をかけた戦いが
ครับ เฮ้ยอะไรเฮ้ยยิงเลยเหรอ
始まります。
มันยิงมือมึงก็ยิงเลยนี่นี่นี่
得意技を見せてみろ。
นี่เฮีย
残念だったな。
เออเชื่อ อ่ะซุปเปอร์ไซย่ายังไม่ได้ฮะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่ซุปเปอร์อยากแปลงเป็นร่างบูละอืมอืมอืม อืม นี่วะเฮ้ย
隠れて何になる。ダメ。
ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห มาดามาดา เฮ้ย
さて、
โอ้โหยัดเข้
ここからどう転ぶか。
ตอนนี้ยังแปลงยังไม่ได้ฮะร่างบูรอก่อน อ่ะ
こいつは耐えきれる。
โอ้โห มาโอเค นี่ไงโอ้โหเฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบอือหือ เฮ้ยแพ้เลยเหรอ โอ้โหยังไม่หนำใจเลยอะ
思ったよりも楽しめたぞ。
เอาใหม่ได้ปะ โอ้ยแพ้เลย มาทุกคน มาสู่รอบชิงอีกรอบนะฮะ
待っていた。
<laughs> ฉันรออยู่นานเลยใครกันได้ที่จะเอาชนะฉันได้นะ
私を満足させてくれるのはどっちだ。
โอเคมา ตอนนี้จะไม่แพ้แล้ว อืมแต่คงเลิกทำชั่วแล้วสินะ
おめえも悪さしねえだろうな。
มาเลยเซล หวังว่าจะเป็นการต่อสู้อันยอดเยี่ยมนะ
素晴らしい戦いになるといいな。
มาเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่นี่อืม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  มาดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
貴様ごときではぜ、こいつは耐えきれるかな。得意技を見せてみろ。
โอเค ไปแปลงร่างโอเคทุกคนครับซุปเปอร์ไซยาบู อืมเย้เคโคตรเท่
力
จะไปไหนเลย
見てみるか。
อืมอืมอืม มาดิ มาดิ อุ้ย เฮ้ย
さて、
อะไรอะไรอะไร
ここからどう
อืม เฮ้ย
転ぶか。
โอ้ย จะไปไหนจะไปไหนโอ้โห โอ้โหอะไรวะ
全開で行くぞ。
こいつは耐えきれるかな。
มาดิมากดนี่ครับอันติอืมโอ้โหเอฟเฟกต์สวยมากเลยครับทุกคน
倒したか。
พลังขึ้นเอาสถาน ฟ้า
随分効いているようだな。
เต็มเต็ม อืมไม่ตาย มาเอาใหม่อีกรอบก็ได้มา ชาร์จใหม่อีกรอบครับ เออ
全開で行くぞ。全開。
อ่ะอีกรอบหนึ่ง อภิมหาคลื่นเต่าสถานฟ้าเออ ไปเลย เต็มเต็ม อืมเรียบร้อยวู้ เฮ้ย
悪いことは言わねえ。
ไม่ว่าจะอะไรหรอก แต่แกเลิกอาละวาดได้เหรอ
おめえ暴れんのはもうやめろ。
เอาล่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับเกม Dragon Ball Sparking Zero นะครับซึ่งเกมนี้ก็จะวางจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับอีก สาม วัน แต่ผมแบบซื้อแบบ Ultimate Edition แบบ Pre-order นะผมก็จะได้เล่นก่อน สาม วันนะฮะก็ไปสนุกกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆเอาล่ะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักรบ Z ทั้งหลายบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้ฮู้